นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มครับผมที่เฮาเตรียมไอจะจัดส่งขี้ไก่ที่พี่น้องสั่งเนาะครับผมสำหรับขี้ไก่แกบก็ให้ใส่กระสอบประมาณนี้แหละครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งภายในฟาร์มไก่ครับผมหลังจากที่เฮาเตรียมจัดส่งให้พี่น้องเนาะครับผมนี่ครับขี้ไก่ก็จะงามๆประมาณนี้แหละครับผมฟาร์มนี่ขี้ไก่ขี้ไก่ก็ถือว่าได้มาตรฐานครับผมถือว่าขี้ไก่งามได้พี่น้องนี่ครับพายางเข้ามาเบิ่งด้านในตอนนี้ก็เตรียมจัดส่งอีกหลายพ่วงนะครับผม มื้ออื่นนี่ก็จะเตรียมจัดส่งอีกหลายพ่วงเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นก็สั่งเข้ามาหลายครับผมนี่ครับนี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศภายในงาน อันนี้ก็คือทีมงานทีมงานกรอกขี้ไก่ใส่กระสอบด้วยครับผมนี่ครับ ทีมงานผู้รับเหมาเพิ่นครับกรอกวิธีการกรอกใส่กับประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับ พามาเบิ่งขี้ไก่งามๆแบบนี้ล่ะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาหาบ่าวหน่อยได้เด้อครับผมสำหรับขี้ไก่แกบกระสอบละ สิบเจ็ด บาทได้ครับผมมีบริการจัดส่งฟรี ทั่วภาคอีสานได้ครับผมราคากระสอบละ สิบเจ็ด บาทนี่ครับผม